อือหือ เนื้อปูทั้งสดทั้งแน่น ฉ่ำๆเลย แซลมอนเนื้อเด้ง อร่อย ว้าว โย่ทุกคน วันนี้หญิงจะพามากินยำปูม้าสุดแซ่บยำปูม้าเจ็ดยอดค่ะ ร้านที่ขึ้นชื่อว่าปลาร้าโคตรนัว มีทั้งยำทั้งตำ แถมยังมีเมนูให้เลือกเยอะมาก ระหว่างที่รออาหาร น้ำลายก็ปุเลยค่ะ เพราะกลิ่นปลาร้าหอมฟุ้ง
ว้าว มาถึงแล้วถึงเยอะมากเลยเมนูที่สั่ง
จานนี้เป็นยำปูม้า two-tone มีทั้งปูม้าสุกและปูม้าดิบอย่างละ 3 ตัว
เนื้อเขาคือแบบโอ้โหสดจริง
โอ้โห โอ้โห น่าฟินมากเลยอะ <laughs> อย่างแซ่บ
เนื้อปูเขาสดมากเลยนะพี่
อืมใช่ เนื้อปู
ไม่ลุ่ยเลย เนื้อแน่นมาก
เนื้อหวานด้วย
ต่อไปยำแซลมอนเกรดพรีเมียม
อร่อยเหรอ
อร่อย
มาค่ะ ลองกินแซลมอนคำโต
อร่อยไหม
เนื้อเขาจะแบบนุ่มๆเด้งๆนะคะ
น้ำส้ม
น้ำส้มปั่นกับน้ำแตงโมปั่น
ชื่นใจ
ๆตำเส้นเล็ก
น่ากินมาก เอาแล้วนะ
จ้วงเลยจ้า
แซลมอนก่อนเลย
ตำเส้นเล็กของเขานะคะ เขาลวกเส้นเล็กได้แบบว่าเหนียวนุ่มกำลังดีคือไม่แข็งแล้วก็ไม่เปื่อยเกินไป เส้นเล็กเขาลวกมาได้อร่อยมาก
ยำหมึกสายใส่ไข่แดงเค็ม สีฉูดฉาดมาก
นี่ค่ะ กินกับไข่แดงเค็มนะ เพิ่มความนัวเข้าไปอีก
ปลาร้าเขานัวจริง อร่อยทุกอย่าง
ปลาร้าเขานัวจริง มันทำให้แบบ เราสั่งอะไรมันก็อร่อยไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้อวยเลยนะ
เซตหมูกรอบเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว
เป็นหมูกรอบแบบเปล่าๆกินกับน้ำจิ้มแจ่ว มาค่ะ
โอ้น้ำจิ้มเขาน่ากินมาก
มาชิมต้มแซ่บกระดูกอ่อนกันเลยดีกว่าค่ะ นี่
เป็นไง
ตักเข้าไปแบบทั้งพริกทั้งผัก กินเข้าไปก็จะแบบมีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานแบบกลมกล่อมอ่ะ
เหมือนมีกลิ่นข้าวคั่วนิดๆนะ
นี่ใช่ใช่ใช่ต้มแซ่บอีสานจะใส่ข้าวคั่วกระดูกอ่อนของเขากินง่าย เนื้อไม่เหนียวเลยค่ะ
ใช่เนื้อล้วน
ปีกไก่ทอดน้ำปลากรอบนอกเนื้อนุ่มฉ่ำ
หนังกรอบมาก แล้วเนื้อเขาก็คือไม่แห้งเลยฉ่ำอร่อย เดี๋ยวจะมาเป็นลูกค้าประจำอีกคน
แต่ว่าถ้าหิวมากๆเลยต้องทำใจหน่อยนะ อาจจะโมโหหิวได้เพราะว่าลูกค้าเขาล้น
อยากกินยำหรือส้มตำต้องมาร้านยำปูม้าเจ็ดยอดเลย ปักหมุดเป็นร้านในดวงใจของหญิงแล้ว ใครเปรี้ยวปากก็อย่าลืมตามมานะคะ บ๊ายบายค่ะ